อันนี้เป็นกล่องพลังงานสำรองแสงอาทิตย์ใช่ของเราใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันไหนคือกล่อง
เนี่ยครับตัวนี้
นี่แหละอืมกล่องพลังงานสำรองแสงอาทิตย์
ใช่ครับ ใช่ แล้วก็จะมีช่องใช้งานพวก ยู เอส บี สิบสอง โวลต์ครับ
ครับ
แล้วก็มี สองร้อยยี่สิบ
อ่า
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโวลต์มิเตอร์ครับ
ครับ
บอกสถานะแบตเตอรี่
ครับ
ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
อ่าอธิบายได้ไหมว่ามันคืออะไรมั้ง
อ๋อก็
มีไอ้นี่นี่
ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ครับ
อินเวอร์เตอร์
มีหน้าที่แปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์
ครับ
ดี ซี เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่เอาไว้เก็บพลังงานไว้ใช้ครับ
อืม
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น solar charger ครับ
ครับ
solar charger ก็จะมีหน้าที่เรียบเรียงกระแสไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ครับ
อ่าฮะ
แบบให้มันกระแสมันเสถียรมากขึ้นครับแล้วก็เก็บเข้าแบตเตอรี่เพื่อไม่ให้แบตเตอรี่เสื่อม
อ่าฮะ อือฮึ
ตัวนี้ก็จะเป็นฟิวส์ครับ ไว้ก็ตัดการทำงานเมื่อโหลดใช้งานโหลดเยอะเกินครับ
ครับ อ่ากล่องพลังงานสำรองก็คือหิ้วอันเนี้ยไป ใช้ได้เลย
ใช่ครับ
แล้วมัน ชุดนอนนาเคยเคยเห็นชุดนอนนาที่เขาใช้กันนะมันเราของเราต่างไปเขาไง
ก็ตัวนั้นก็ มันจะเป็นแค่ชุดเฉยๆครับ ก็ต้องมีแบตเพิ่มแบตแบตเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ หมาย
ที่เป็นชุด
หมายถึงว่าเขาต้องมีแบตมาอีกอันเนี่ย
ใช่ครับ ที่บางผมเห็นบางชุดแบบเขาก็ทำมาเป็นเซตเฉยๆให้เรามาซื้อแบตเอาเองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อ่า อ่าฮะ อ๋อ แต่ของเรานี่คือครบครบชุดเลย
ครบครบเซตเลยครับ
หิ้วอันนี้ไปนี่จบเลย
ใช่ครับ
แล้ว อ๋อมีสิบสองสองร้อยยี่ก็ได้
ใช่ครับแล้วก็
สิบสอง วิต
อันนี้ก็เป็นช่องชาร์จ
แล้วอย่างสมมุติว่าครูต่อเนี่ย แล้วเอาไปพ่วงอีกสองสามวัน สมมติว่า
เอ่อ ไม่เกินห้าร้อยวัตต์อะ ไม่เกินห้าร้อยวัตต์ ขึ้นอยู่กับการใช้งานโหลดเลยครับ ถ้าเป็นพวกเครื่องทำความร้อนอย่างเงี้ยก็ไม่แนะนำให้ใช้เยอะครับ
อ๋อ
ให้ใช้แค่แค่เสียบใช้แค่ตัวเดียว
อืม
แต่ถ้าเป็นพัดลมหลอดไฟนะต่อปลั๊กพ่วงได้ครับ ได้สบายครับ
ได้ สมมติว่าครูจะไปสร้างศาลากลางนาสมมติ เอาอันนี้ไปเครื่องเชื่อมรับได้ไหมไม่ไหวนะ
ไม่ไม่ไหวครับอาจจะต้องเพิ่มแบตเตอรี่แล้วก็อันนี้ครับ
ไม่ไหวไม่ควร อ่าฮะ
แบตเตอรี่แล้วก็เป็นอินเวอร์เตอร์อะไรประมาณนี้ครับ
คือสามารถทำได้แต่ต้องเปลี่ยนโอเค
ใช่ครับ
อันนี้คือที่โชว์นี่คือใช้ได้หมดใช้ได้หมด
อันนี้เป็น ใช้ได้หมดครับ
ได้หมดอันนี้อันนี้ด้วยไหมเนี่ย
อันนี้ก็ชาร์จได้ครับ
อืมโอเคเลย แล้ว ทำไมถึงเกิดไอเดียนี้ขึ้นมาที่บ้านเรา
ที่บ้านทำเกษตรกรครับ พ่อไปนาอะไรเงี้ยครับ
เหรอ อ๋อ
โทรศัพท์แบตมือถือชอบหมด
<laughs> ชอบเล่น TikTok
ไม่ไม่ครับ
แบตชอบหมดเลย
ประมาณนั้นครับ
<laughs> โอเคขอบคุณนะครับไอเดียดีๆจากน้องจากวิทยาลัยอะไรพวกเราเนี่ย
เทควิทยาลัยเทคนิคลพบุรีแห่งที่สองครับ
อ่าแผนก
ช่างไฟฟ้าครับ
ถ้ามีคนเขาสนใจแล้วต้องการที่จะ สินค้าเราต้องการสินค้าเราเนี่ยเราจะคิดราคาไง
ก็ต้อง
เนี่ย
ถามก่อนครับว่าจะเอาไปใช้งานแบบไหนประมาณไหนครับ ถ้าเอาไปใช้งานโหลดเยอะก็มันก็จะแพงพวกแบตเตอรี่อะไรประมาณนี้ครับ
อืม อ่าฮะ
แล้วก็ขนาดของกล่องต้องใหญ่ขึ้นครับ
อ่าฮะ
แต่เราทำเซตนี้มาเป็นแบบขนาดพกพาขนาดใช้งานปกติครับ
งานทั่วไปปกติ
ใช่ครับ
เราขายอยู่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ขายอยู่ห้าพัน
ห้าพันห้าร้อยเขาได้เหมือนกันนะ
ครับ
ครูพูดในฐานะผู้บริโภค ค่อนข้างแรง
ครับ
แต่ถ้าแรงแล้วเธอตอบเขาได้ว่า ทำไมถึงราคาขนาดนี้มันใช้งานโอเคถ้าใช้งานดีไม่ไม่ไม่เกี่ยงแล้วราคานะ
ครับ
โอเคมันต้องมีดีนะครับ ก็ขอบคุณครับน้องจาก อ่าวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีแห่งที่สองแผนกช่างไฟฟ้ากำลัง
ครับ
ส่วนที่มันราคาแพงที่สุดคืออะไร
ชิ้นส่วนภายในกล่องครับ จะเป็นแบตเตอรี่ครับ
อ่า แบตนี้เท่าไหร่ลูก
แบตตัวนี้ มี สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์กับ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ครับเราเอามาขนานกัน
อ๋อ
จะได้ สิบสอง
อ๋อ
โวลต์ สามสิบสอง แอมป์
อือฮึ โอเคโอเค
แล้วก็แบตเตอรี่ของเราเป็นแบตลิเธียม
อ่าเนี่ยตัวเนี้ยแพงนะ
แพงครับ
อ่าเนี่ยตัวเนี้ย เท่าไหร่อะก้อนเท่าไหร่
เอ่อ ถ้าเป็น ยี่สิบ แอมป์ก็จะประมาณตอนนี้ที่เรา หาละในราคาได้ก็จะประมาณ พันกว่าบาทครับ
อ่า
พันกว่า แต่ว่าถ้าเราซื้อมาประกอบเองราคามันก็จะถูกไปอีกครับ
อ่า ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ